สุดยอดเลย ตัวนี้ดีบูนครับ ผมแข้งขาผมบ่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยดิ
แม่เป๋นกระด้อนกระดูกทับเส้น แล้วก็แม่ชาลงแข้งลงขา ใจ๊ไม้พยุงแม่ไปเข้าห้องน้ำอย่างแม่ก็ใจ๊น่ะ ใจ๊ห้องน้ำน่ะ ไปนั่งถ่ายนั่งหยังแม่ก็ใจ๊ ไปนั่งชักโครกเอาอะน่ะ
ครับผม
แม่เดินตั๋วเองบ่ได้เลย
แม่ก็ปวดมือ ปวดตะกร้าม ปวด โอ้ ปวดนี่หลายอย่าง มันปวดทั้งซา กิ๋นยามานักแล้วก็บ่ฮู้
สวัสดีครับ ผมสลาลา อายุ 50 ปี๋ครับ น้ำหนัก 90 ตอนผมเป๋นสลาเนาะ เป๋นช่างไม้ช่างปูนเนี่ย เวลาทำงานเนี่ย เฮายืนวันค่ำเนี่ย ดึงไม้ดึงอะหยังเนี่ยครับ เจ็บเนี่ย เจ็บตั๋ว ปวดลำคอ ปวดแข้ง ปวดขาแขนนี่ โอ้โห แล้วมามันอยู่ก๋างคืนเฮามานอนเนี่ย ปอบ่ได้น่ะ มันปวดแข้ง น้ำหนักเฮาหนักตวยนะครับ แข้งขานี่ ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บตั้งแต่ ผมมาเจอใส่นี่ครับ ลูกสาวก็ว่าสงสารเนาะ ไปหามาเปิดก็ได้ตั๋วนี้ครับ ดีบูนนี่ มาหื้อผมทดลองกิ๋น กิ๋นกล่องแรก รู้สึกดีขึ้นมา เข้าท่า เพียก็นี่มา ลูกสาวก็ซื้อมาเพิ่มหื้อ กิ๋นได้สามกล่องครับ สุดยอดเลย ตั๋วนี้ดีบูนครับ ผมแข้งขาผมบ่ดังก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเลยดิ นี่สุดยอดครับ ดีบูน ถ้าใผเป๋นอย่างผมนี่ ทดลองกิ๋นเลยครับ สุดยอด ผมว่า เดี๋ยวนี้ผมวิ่งได้เลยครับ
สวัสดีครับคุณแม่ครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับผม คุณแม่จื้อหยังนะครับผม
แม่จื้อขันคำ ใจพิมปาเจ้า
ครับ คุณแม่ขันคำ ตอนนี้คุณแม่อายุได้เต้าใดแล้วครับแม่
แม่อายุได้ 61 เจ้า
61 เนาะครับผม
เจ้า
ครับผม คุณแม่ครับ ก่อนตี้แม่จะกิ๋นดีบูนเนี่ยครับ แม่มีอาก๋านจะใดบ้างครับ เจ็บปวดจะใดบ้างแม่
แม่เป๋นกระด้อนกระดูกทับเส้น แล้วก็แม่ชาลงแข้งลงขา ไอ้หนามเดี๋ยวนี้ ครับ ใจ๊ไม้พยุงแม่ไปเข้าห้องน้ำอย่างแม่ก็ใจ๊น่ะ ใจ๊ห้องน้ำน่ะ ไปนั่งถ่ายนั่งหยังแม่ก็ใจ๊ ไปนั่งชักโครกเอาอะน่ะ
ครับผม
แม่เดินตั๋วเองบ่ได้เลย
ครับ
แต่ว่าแม่มากิ๋นยาตั๋วเนี้ย ฮู้สึกว่าดีขึ้นมาจัดนักอะ แม่เยียะก๋าน เดี๋ยวนี้แม่เยียะก๋านมาได้แล้ว แม่ไปแถวโต้งคนเดียวเนี่ยนะ
ก๋านเข้าห้องน้ำเดินจั๊นสองนี่ขึ้นได้สบายเลยเนาะแม่เนาะ
เจ้า เดี๋ยวนี้ก็ขึ้นได้ละบนบ้านนะ
ครับ
ตอนนี้แม่ขึ้นได้เลย ถ้าจะขึ้นนี่ขึ้นไปเตียซี่ ต้องขึ้นเบื้องซ้าย เบื้องซ้ายขึ้นไปก่อน แล้วเบื้องขวาตามให้มันรู้เนี่ย
ครับ แม่ ถ้าเกิดว่าผมหื้อคะแนน ผมอยากหื้อแม่ ถ้าดีบูนมันมีสัก 10 คะแนนนี่ แม่จะหื้อดีบูนสักกี่คะแนนดีครับแม่
แม่จึงจะหื้อเต็ม 100 เลยอะ โอ้ ดีตี้สุดเลยเจ้า สุดยอด ยาตั๋วนี้นะเจ้าดีบูนตั๋วนี้นะ
สุดยอด
แต๊ๆ นะแม่เนาะ กิ๋นแล้วดีเจ้า
ครับ
เจ้า
มันเยียะหื้อก๋านใจ๊ชีวิตของแม่ดีขึ้น บ่ลำบากเหมือนแต่ก่อนนะแม่เนาะ
เจ้า บ่ได้ลำบากเดินสะดวกสบายลำเดียวนี่นะ
นะครับ
ครับ แม่ไปไหนแม่ก็เดินง่ายได้นะ
ครับ ต๋อนนี้ผมอยากหื้อแม่การันตีกับเปิ้นตี้ก่ำลังชมคลิปนี้อยู่ว่า เปิ้นตี้ลังเลว่าจะกิ๋นดีบ่กิ๋นดี แม่จะหื้อคำแนะนำเปิ้นจะใดครับแม่
ถ้าใผเจ็บแม่อย่างแม่นี่กิ๋นยาตั๋วนี้สบายเจ้า หายดี แม่ก็กิ๋นสึกว่าดีใจ๋ก็เลยเริ่มเดียวนี่นะ
ครับ
บรรยากาศได้อีกนะ
แม่ดอน อ้อยบำรุงเจ้า
ครับ ต๋อนนี้แม่ดอนอายุได้เต้าใดแล้วครับแม่
อายุ 64 แล้วเจ้า แม่ก็ปวดมือ ปวดตะกร้าม ปวด โอ้ ปวดนี่หลายอย่าง มันปวดทั้งซา กิ๋นยามานักแล้วก็บ่ฮู้ ก็เปิ้นก็แนะนำมาเนี่ย ลูกหลานเนี่ย ก็แนะนำว่า เออ ยานี่ดี แม่ก็ทดลองผ่อ ก็ยังแควนมาหน้อย ดีขึ้นก็ว่าหลับดีอยู่ มันก็หายปวด กู้เตื้อมันจะปวดกระดูกกระด้าวอะหยังหมด ปวดหลายอย่าง ปวดนอนบ่หลับ
หลังจากแม่กิ๋นดีบูนไปแล้ว แม่นอนหลับสบาย บ่เจ็บบ่ปวดแล้วนะแม่เนาะ
มันยังแควนทุเลามา มันก็เบามา แล้วหัวเข่าก็บ่ปวด ตี้สองตะกร้ามนี่มัน เปิ้นว่าเป๋นกระดูกทับเส้น มันก็บ่ปวด กู้เตื้อมันจะนอน มันก็นอนข้างไหนมันก็ปวดตั้งออกตัดๆ บ่าเดี่ยวนี้มันก็ปวดเบามา